ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็กลับมากับผมอีกแล้วนะครับผม Destz four นะครับ โอ้โห และข้างหลังนี่อะไรเนี่ย น้องใจเย็นก่อน เรามาอยู่กับเกมนี่นะครับ มันเป็นแบบ อ่า เหมือนแบบว่าสู้กันอะต่อสู้อะอะไรอะเราต้องรับ quest กันเหรอ เราต้องรับ quest กันนะครับ โอ้โอ้โอ้อะไรไม่รู้ confirm confirm ก่อนอ่า confirm เหรอผมไม่มี Roblox ครับน้อง ไม่มี Roblox ครับน้อง น้องเกินไปเปล่า เราก็ต้องสู้เหรอสู้ไงอะอ๋อเราต้องให้ตัวนี้สู้เหรอ เอาดิอ่ะ เออ ตี ตีเพื่อน เออ มาดิ เล่นเลยจัดอ่ะ จัดไปเพื่อน ตีมัน อุ้ยโห คนวิ่งมาเต็มเลยอ่ะ อันนี้คือมันจะตีแล้วเปล่าวะ ไม่มั้ง โอเคเพื่อน ตีหมด ตีหมดใช่ไหมตีหมด หืม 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 สวย ได้เงินดิ เราต้อง อ่า มันให้ไปไหนเนี่ย อืม ไปนี่ นี่เหรอ อะไรเนี่ย อ่ะ อุ้ย พระเท่าเต่า เป็นพระเท่าเต่า เพื่อน โอ้ my god แล้วผมจะไปไหนต่อ แล้วผมไปไหนต่อเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย อ่า ได้ผมปีศาจด้วย อ่ะ ให้มัวไปหมดแล้ว แต่ตอนเนี้ย อันนี้คือ มันไม่มีลูกศรให้ผมอ่ะไอ้เหี้ยละ มัวละ ช็อตนี้ ไม่รู้ลองตีกันดิ ก็คือสองคนรุมอ่ะ ไม่ได้เก่งหรอกครับน้อง หรือว่าต้องต้องอัปเกรดวะ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่ใช่ ฮะ ไม่ไม่ไม่กดผิด ต้องอัปเกรดปะอ่า ใช่ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ตีหมดอ่ะ ช่วงเนี้ย นี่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 ตีตัวเขียวดิ ได้ปะไหวปะไหวปะไหวหมด ไหวชัวร์ไหวชิว มา ตีหมดอ่ะ ตีหมด ไม่ได้เกะอ้าว อ๋อ นึกว่าตาย รวยรวยรวยงี้รวยครับ รวยเละรวยเละ อันนี้คืออะไรอ่ะอ่ะลองกดดิ อ๋อคาร์บอก โอเค let's go พุทธเต่าพุทธเต่า มาดิ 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 ไม่ได้เก่งพุทธเต่าบอกไม่ได้เก่งครับน้องพุทธเต่าบอกไม่ได้เก่งครับน้อง นี่ตีต่อ ไม่คือมันให้เราทำอะไรวะเนี่ย งงไปหมดละงงไปหมดแล้ว โอ้ใจะเย็นเพื่อน ไปดิอ่ะ ไปดิ มาดิ ไม่ได้เก่งครับ อ่า สวยแล้วมาไหนวะเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้คือดันเหรอ โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ อันนี้รอสิบสองนาทีห้าสิบสอง สามสิบสอง โอ้ยสวยอ่ะ ดูดิ โคตรสวยอ่ะ โห ดูอลังการยังอ่ะ โหดูแบบว่าสวยมากเลยอลังการอลังการ ทำไม ชึบขอถ่ายรูปหน่อยละกัน ขอถ่ายรูปหน่อยละกัน ไม่ให้เราตีอะไร ใช่เหรอตีตัวนี้เหรอ โอ้ชาตินี้ไม่ตายแล้วเพื่อน หรือไม่ให้เราอืมตุ่ม อะไรอะโอ้โหไปเท่าเต่าเวลสอง เอาอีกได้ปะ โอ้ เดี๋ยวเราอันนี้ดิอันนี้ได้ปะ โอ้อันนี้ไม่ได้อันนี้อันนี้ก็ได้ อ่ามันต้องซื้ออ่ะน้อง มันจะตายชาติไหนเนี่ย ทีนี้ก็เพื่อน นี่ตัวเล็กตัวเล็ก เหมือนมันให้เราทำ quest ไปเรื่อยๆมั้งครับ ใช่ไหมให้มันให้เราทำ quest ไปเรื่อยใช่ไหม แล้วเราไปตีแบบตัวที่แบบว่าตัวตัวนี้ดีกว่า นี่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  เอาตัวนี้เอาตัวนี้เฮ้ยมีผู้เฒ่าเท่าสองคนอ่ะ โอ้โหแฝดแฝด แล้ว โหมันมันเริ่มมันเยอะจังอ่ะ ผมไม่ตายหรอก เราดูข้างบนก่อน ตีตัวอะไรดี เฮ้ยข้างบนแบบ ชึบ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  โอเค let's go มันจะตายไหมวันเนี้ย เฮ้ยตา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 ยอยู่ตายอยู่ นี่พระเจ้าเต่าพระเต่าเอาให้ มาดิ พระเต่าบอกไม่ได้เก่งโอ้โหเรื่องมันเยอะมากเลย มันมีตรงไหนวะ อืมโกคูโกคู โกคูเอาทำไมโกคูไม่มีตาวะ อันนี้ใช่โกคูไหมเนี่ยทำไมมันสักด้วยอ่ะ ใช่แหละมันขึ้นเต่า ทำไมโกคูไม่มีตาวะแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ อ่าสุ่มเหรอเอาดิ spin spin ฟรีครับได้อะไรคน โอเค let's go อุ้ยเงินดีไหมไม่ดีอ่ะดูตรงอ้ายได้อะไรอ่ะ เอ้า ไปโกงเปล่าวะ อ่ามันให้เรา ไม่รู้กินหมดอ่ะ ไปให้เราไปไหนอ่ะอันนี้คือมันให้เราไปไหนวะไม่รู้ว่าตีหมดอ่ะตีก่อน เราเคลียร์เราเคลียร์ไปก่อนเราเคลียร์ object เราเคลียร์ object เนี่ยตัวใหญ่ดิห้าร้อยเนี่ย ไม่ได้เก่งไปเพื่อนตีให้หมดเว้ย ตีหมดตีหมดช่วงเนี้ยช่วงนี้จนด้วย โหโกคู โกคูอ่าเออตีตีเพื่อนเออเออตีเข้าไป ตีตีอีกเอาอีก ตีตายไหมตายเหอะ เออสวยเพื่อนสุดยอดเลยอ่ะ ไม่ไม่ผมไม่ได้ตังค์ นี่ตีตัวนี้ เอหรือมันให้เรา อันนี้ไม่ใช่ดิ นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ อ่านี่คืออะไร อ๋อไม่มีไม่มีไม่มีโทษทีโทษที ซื้อได้ยัง มาแล้วมาแล้วมาแล้วขอขอตัวดีตัวดี โอเค ผู้เฒ่าเต่า เอามาทำไม เอามาเอามาเอามา ได้อีกได้อีกเรื่อยๆเลย เฮ้ยได้ตัวใหม่ได้ตัวใหม่ ใช้ไงอ่ะ อ่า อ่ะไม่รู้อ่ะ เฮ้ยว้าว อีปิกครับน้อง พี่ยังมามาดิโอ้โหตัวนี้กัน ตัวไป ว้า ไม่ดีเลยอ่ะได้อีปิกมาตัวหนึ่งครับน้องโอ้โหย ปวดเต่าเต่ามาเลยปล่อยจังอ่ะโอ้ ปวดหัว ตัวไป เฮ้ย what the fuck ทำไมพุทธโอ้โห พุทธเต่าเพียบเลยเอ้ยนี่นี่ใช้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  อ่าแล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ใช้ไม่ได้หรอใช้ตัวนี้ด้วยเออเออสวย เราเต่าไปเก็บก่อน นี่ โอ้โห ตัวนี้ตีตีแม่งเลย เออเอ้ยโอ้โหตีแรงมากตีแรงมาก ตีแรงมากเราต้องเก็บเงินด้วยเก็บเงินเก็บเงินมาเป็นสาวเว้ย บูมาน้อง โอเคบูมาบูมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอเคบูมา กูจะคลิปไม่ได้ด้วยนะเพื่อน อันนี้คือเราสู้สู้ชนะ ต่อต่อต่อจะเอาเงินจะเอาเงินครับหิวหิวมากหิวมากช่วงเนี้ย หิวจัดอะหิวจัดอะทรงแบบหิวจัดอะ มาดิ ตีหมดอะอุ้ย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  เกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ยเพื่อนเออ ไม่ได้เก่งเพื่อนสวย เหมือนว่าเราต้องเก็บเงินแล้วก็มา มาสุ่มตัวละครนะทุกคนไปต่อเลย เออดีเอาอีกเอาอีก ชอบอ่ะ เออเออตีเพื่อนตีตีเข้าไป ว้าว ตายซะ ตายไหมตายดิ ไม่ได้เก่งเพื่อนตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้โห ไอตัวแบบลูกกระจอกนี่คือแบบตายไวจัดอ่ะ เราต้องแบบว่าเก็บเงินเว้ยออมทรัพย์ออมทรัพย์ ออมทรัพย์ออมทรัพย์ไปซุ่มออมทรัพย์ไปซุ่มโอ้ยมันแรงจังเลยอ่ะ ทำไมพื้นที่มันกว้างอย่างวะเนี่ยเว้ย ไหวปะวะ เออ ว้าวดูดิมีกรงเล็บเป็นสีแดงด้วยอ่ะโคตรสวยเลย เนี่ยดูดิดูดิ ดูกรงเล็บดิกรงเล็บหมาป่าผมนี่ไงนี่ไง โดนโกคูไปก็โดนโกคูไปน้องโดนโกคูพี่ไปโอ้โหตัวนี้ทำไมเลือดมันเยอะจังอะ โห เลือดมันเยอะมากเลยเฮ้ยเฮ้ยเงินเก็บเงินก่อน เดี๋ยวเงินหาย โอ้โหเหลือจัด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  ว้าวเลยเกินนี่เลือดหนึ่งพันสู้ได้ปะ ไอเหมือนแบบว่าพวกพวกเลือดหนึ่งพันนี่จะสู้ยากนิดนึงนะ ดูดิ โอ้โห ร้านค้าให้เราซื้อได้บ้างโอเค ยังไม่ได้เลย มาดิเลือดหนึ่งพันนี่มันถึกถึกอยู่เนี่ยดูดิดูดิตีไม่เข้าเลย โหโหโหเราสามารถขายได้ไหมผู้เท่าเต่าอ่ะ โห ตีเป็นวันนะดูดิ เดี๋ยวไปสุ่มต่อเดี๋ยวไปสุ่มต่อดีกว่า สุ่มต่อสุ่มต่อเออ ว้าวไม่ไหวแล้วอยากสุ่ม วิ่งเร็วเพื่อนไอ้ตัวนี้ห้าร้อย เอช พี เลยอะ ลองตีดิ เฮ้ยได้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 เอาเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน ตีเพื่อนเจ้าเงินเออตีเลย เอาอีกเอาอีกเอาอีกเออตีมาได้ตายมาได้ตายเพื่อนเออ ตีเออเอา ได้เงินแล้วสุ่มก่อนนะครับน้องๆวันนี้พี่รวยเกินนะ บางทีก็รวยไปอ่ะดูดิ นี่ โอ้โหเต่าอีกแกผู้เฒ่าเต่าออกทุกไอ้นี่เลยอ่ะ แต่ละตัวปวดหัวว่ะเชี่ย โอ้โห ถามจริง epic อี เยี่ยม epic อืม อ่า epic ไป epic ไหมโอเค epic ที่อะไรล่ะ ไปตัวนี้ epic ไป ไม่คืออะไรเนี่ยทำไมมันออกเยอะจังอะตัวเนี้ย เนี่ยดูที่ออกเยอะอ่ะ เฮ้ย epic โอ้โห เกลือล้วน epic โอ้โห สี่ตัวติด ตั้งแต่นี้จะตัวที่ห้าเฮ้ยผู้เฒ่าเต่าขั้นกลาง ตัวต่อไป อ้าย แคบช็อก โอ้โห ผู้เฒ่าเต่า มันมีอยู่สองตัวเปล่าวะ โอ้โห มันเจ็บตรงนี้ตรงหัวใจอ่ะ เฮ้ยวู้ เบชิตา ผู้เฒ่าเต่า ต่อไปไอตัวเสื้อสงกรานต์ เสื้อสงกรานต์ไหมโอ้ย ซื้อหวยไม่ถูกอีกอ่ะ โอ้โหเบจิต้ามาอีกแล้วครับผมจังหวะนี้ โอ้เบจิต้าไอ้ที่นี่ออกบ่อยแล้วนะ เริ่มรู้สึกเบื่อแล้ว โอ้โหผู้เฒ่าเต่า ตัวต่อไปอะไร เออเฮ้ย มึงจะออกทุกเกมเลยเหรอ โอ้โห อะไรโอ้ ตัวต่อไปโอ้โหโอ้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  โอ้โอ้โอ้เจ็บ เจ็บตรงหัวใจ ไม่ได้อะไรเลย มันเจ็บตรงหัวใจอ่ะ เฮ้ยเราอัปเกรดกระเป๋าไหม นี่อัปเกรดละ เฮ้ยคนมาจากไหนเพียบเลยอ่ะอ่า เราดูเวลได้ปะนี่เวลสองนี่เวลสาม damage สิบเอ็ด อ่ะเบจิต้าเบจิต้ามีเท่าไหร่อ่ะเจโอ้โห เบจิต้า damage เยอะมากตัวนี้ใส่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  อ่ะแล้วเอาตัวอีพิกออกไหมละน้อง damage สามสองเลยอ่ะ โอ้โห damage สิบเอ็ด ทำจริง นะโอ้โห damage เก้าเอ้ยอันนี้ damage สิบสอง damage เก้านะ สิบสามสิบเอ็ดสิบ เจ็ดโอ้โห เราสามารถย่อยได้ปะ sell อ๋อนี่ไง อ่าใส่เบชิต้าตัวได้ปะ เออ อ้าวเบชิต้าดูดิโอ้โหองคลักษ์อะครับน้องๆเฮ้ยอะไรอะ ตกใจเด้อ อ๋อไม่ให้ซื้ออันนี้ แปดเค เหรอ โอเคเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาซื้อกันใหม่เอ้ยเรามาเล่นกันต่อนะครับผมสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของเราแล้วพบกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายเจอกันครับทุกคน